สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มีรถอันติสเข้ามาอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นตัวท็อปสุดของอันติสเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ฟังก์ชันครบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ อาจจะมีร่องรอยของการเฉี่ยวชนบ้างนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะคะ ลูกค้าเป็นธรรมดาของรถมือสองนะคะ ที่ต้องมีเฉี่ยวชนบ้างนะคะ แต่ว่าไม่มีเรื่องของการชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ ตรงนี้รับประกันได้เลยนะ เดี๋ยวณัฐนะคะ พาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีดูแลง่ายอีกสีหนึ่งเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ ได้เป็นป้ายนี้เลยนะ เจ็ดกไก่พสำเภาแปดเก้าสองเจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ คันนี้จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆ ใสๆ สวยๆ เลย โคมเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอย ปัดเงาทรงสีนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะ น็อตห้ารู โลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆ อ่ะ เปิดแฟกนิดนึง ช่วงล่างสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คเลยนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ ไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะ มาตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเขาเลยนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ อาจจะมีร่องรอยเฉี่ยวชนบ้าง เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รับรถคันนี้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ อ่ะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เพชรยนต์ค่ะรถคุณภาพเกรด A นะคะ มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามเลยนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ คันนี้มีกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของอันติสเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถอันติสไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ มีเข้ามาแค่คันเดียวนะคะ ลูกค้ามีเข้ามาแค่คันเดียวนะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ พวกรายละเอียดต่างๆนะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีนึงนะคะร่องรอยเฉี่ยวชนนะคะ มีบ้างนะคะ แต่ว่าไม่มีชนถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวนัดนะคะ จะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดด้านในของรถคันนี้กันค่ะ สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปศูนย์บริการได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคันนี้ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูให้นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะแอร์ได้เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ มีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะคะ คันนี้นะคะมี Cruise Control นะคะมาให้ด้วยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์เมื่อกี้เราก็ดูเลขไมล์กันไปแล้วเนาะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ คันนี้จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้ากระจกด้านหลังนะคะ กระจกมองหลังเป็นแบบออโต้นะคะ คันนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็มีระบบวีนะคะ ระบบนำทางให้ด้วยนะคะ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ ภายในนะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนเลยนะคะ ไม่มีลงอักขระยันต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวยๆไฟติดครบทุกดวงนะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ คันนี้ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำนะ เบาะหนังสีดำเบาะสวยๆไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ได้เป็นแบบเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ คู่หน้าเบาะไฟฟ้านะคะ สวยๆเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังของรถคันนี้นะคะ กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ ด้านหลังเขามีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะ มีที่เสียบชาร์จไฟให้สองรูนะคะสำหรับเบาะนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ตรงกลางนะคะ สามารถดึงลงมานะคะ ลูกค้า สามารถดึงลงมานะ เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ลูกค้าพับเบาะได้นะ คันนี้นะคะ หนึ่งจุดแปด วี พับเบาะได้นะคะ ลูกค้าด้านข้างนะคะ เขาจะมีที่ให้ดึงเนาะลูกค้าสามารถดึงได้เลยนะคะ พับเบาะได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้นะอ่ะเป็นรถเก๋งที่พับเบาะได้นะคะคันนี้สวยงามพิเศษมากๆเลยนะคะ ใครสนใจเนี่ยห้ามพลาดกันเลยนะคะ รถเก๋งพับเบาะได้นะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้ากว้างๆนะคะ บรรทุกสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังกว้างๆนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ เบาะเนี่ยสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างด้านล่างนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ เรื่องของการจมน้ำมาเนี่ยไม่มีแน่นอนล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดจากโรงงานนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ หัวน็อตนะคะ ด้านหลังสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะตัวท็อปสุดของอัลติสนะคะ มีมาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ โทรหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะ สวยๆเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันหน้านะคะเดิมๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าสติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก วี อ่ะขออภัย Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี นะคะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดของ Altis เลยนะคะ ลูกค้าผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ นัดก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันในสภาพที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ อาจจะมีร่องรอยของการเฉี่ยวชนบ้างเนาะ แต่ว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ รายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราก็ดูแลให้นะคะ เก็บรายละเอียดให้นะคะ ทุกจุดเลยทำสปาให้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ